สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพฤษภในเดือนพฤษภาคมบ้างตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้
อื ม อืม อ่า
แต่ก่อนอื่น
อ่า
ขออวยพรก่อน
อ
ขอืให้คุณพฤษภทุกท่านนะคะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆสิ่งดีๆคนดีๆนับแต่นี้และตลอดไปค่ะ
ม ให้ตัวเองด้วยสิเออ
ให้เราด้วยทีมพฤษภด้วยกันนะคะ
นะ ค่ะ
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลยคุณพฤกษ์
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม คุณพฤกษ์เนี่ยนะเราจะบอกว่าไพ่นี่เปิดแม่นมาก
ค่ะ
เปิดมาใบแรกเลยเนี่ยนะอะไรไม่ดีก็ทิ้งมันลงไปดูสิตัวเป็นอย่างนี้เลย7ดาบ
โอเคค่ะ
จะเดินหน้าเนี่ยก็กล้าๆกลัวๆเห็นไหม
ค่ะ
จะถอยหลังเนี่ยก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่เลย
ยังมีอะไรในใจ
ทิ้งๆไปมั่งเถอะนะและอีกใบหนึ่งไพ่ก็บอกว่า3ถ้วย เฮ้ยสิ่งที่คิดไว้อ่ะคือใช่นะคือสิ่งที่เรากำลังจะเดินหน้า
คือพอทิ้งไปแล้วคุณจะเจอแบบนี้
คือสิ่งที่คุณน่ะกำลังจะเดินหน้าไพ่ก็บอกว่าสักทีสักทีเชียร์จนไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วถ้าคุณไปคุณจะเจอ3ถ้วยก็คือเฉลิมฉลองเพราะอะไรเพราะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเดือนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเดินมาอยู่ในเรือนการเงินลาภะกระดุมพระโอ้โหอะไรพระพระคือดีหมด
ส่งเสริมมาเพิ่ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้ที่เราตั้งใจที่เราอยากทำหรือโอกาสที่เราค้างคามานานว่าโอกาสนะมาหลายเดือนแล้วนะรถที่เขาแบบแบกโอกาสใหญ่ๆมาให้คุณเนี่ยมาจอดหน้าบ้านคุณหลายเดือนแล้ว
คือตั้งท่ามานานละ ลงมือสักที
ไม่ขึ้นไม่ไปไม่ทำสักทีตอนนี้ไพ่ก็บอกว่าสักทีเหอะพอไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอกับมิตรภาพ
ค่ะ
จะได้เจอกับแสงสว่างและจะได้เจอกับการเฉลิมฉลองด้วยเรามาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะออกมาเป็นนี่เลยค่ะราชินีถ้วยโอ้สวยงามสิเขาเรียกว่าราชินีเนี่ยคืองานใหญ่ แล้วถ้วยด้วยเนี่ยคือความสมบูรณ์นะแต่ผู้หญิงที่เปิดได้ใบนี้ก็หมายถึงว่าราชินีก็คืออาจจะมีความจุกจิกบ้างนะคะและอีกใบหนึ่งเลย
ค่ะ
2ดาบ
ค่ะ
แต่คุณต้องเลือกและตัดสินใจไม่ได้แปลว่าคุณจะมีดาบเอาไว้ฟ้าฟันกับใคร
อืม
แต่แปลว่าคุณเองจะต้องมีการจัดลำดับเพราะว่าการเลือกตัดสินใจคือคุณเองอาจจะต้องจัดลำดับงานที่มาก่อน
ค่ะ
งานที่มาหลังงานที่คุณจะต้องทำหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในเวลานี้ขอให้คุณลำดับเหตุการณ์ให้ดีอย่าเขาเรียกว่าเอาอันที่10ไปอันที่1ยาวอันที่1ไปต่อแถวคือทุกอย่างมันเหมือนเราต้อง1 2 3 4
คือทำให้มันเคลียร์คัดชัดเจนตัดสินใจให้มันแน่นอน
ใช่แล้วที่สำคัญก็คือไพ่ก็เตือนว่า2ดาบแบบนี้คือคุณต้องโฟกัสนะ
ค่ะ
คุณจะแบบว่าไปทีซ้ายทีขวาทีไม่ได้จังหวะของคุณเองเนี่ยตอนนี้เหมือนคุณมีอะไรอยู่ในใจหรือมีงานเก่าที่ยังค้างค่ะหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันยังทำไม่สำเร็จ
อืม อืม
หรืออะไรก็ไม่รู้แหละที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดอยู่คุณก็เอามันออกมาให้หมดเลยในเวลานี้แล้วคุณก็เดินไปกับสิ่งตรงหน้าไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานไหนก็แล้วแต่ข้าราชการงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรืองานพิเศษที่ตั้งใจจะลงมือตอนนี้ไพ่พยายามจะบอกเลยนะว่าคุณทำได้หมดทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
แต่คุณต้องจัดลำดับให้เป็นแค่นั้นเองอ๋องั้นเรามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ฉันเปิดเรื่องมาก็เหมือนจุดไฟเผาคุณมาเลยนะ
อา
เพราะอะไรให้คุณน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำและฉันต้องร้อนและฉันจะอยู่แบบเย็นชืดไม่ได้แล้วเนาะการเงินเลยค่ะเป็นสแตรง
อืม เออๆ
มีการควบคุมสิ่งใหญ่ๆเหมือนตัวคุณเองก็มีไอเดียในการคิดที่จะทำเรื่องทรัพย์สินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะและอีกใบหนึ่งเลยค่ะ7เหรียญค่ะ
ค่ะ
จากเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนจากใบแรกเนี่ยหมายถึงตัวคุณเองในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องครอบครัว มีในเรื่องที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมีการใช้เงินก้อนแต่คุณก็คำนวณว่าเอ้ยเงินฉันเนี่ยเห็นแล้วนะตัวเลขเนี่ยฉันจะพอไหมเหมือนเดือนนี้คุณต้องวางแผนเป็นการวางแผนเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลยพฤษภาคมเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
คุณต้องรู้เลยว่าเฮ้ยฉันต้องวางแผนแล้วว่าฉันจะซ่อมบ้านฉันจะซื้อบ้านหรือ
จะต้องใช้จ่ายอะไรบ้างอะไรที่จำเป็นบ้าง
หรือเรื่องรถหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นเดือนนี้เหมือนคุณมีโฟกัสและเรื่องเงินคุณจะใช้คุณจะอะไรทางไหนจังหวะไม่ได้แปลว่าคุณจะเสียเงินแต่แปลว่าการวางแผนจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาซึ่งตัวคุณเองอ่ะสามารถดำเนินการได้ในเดือนต่อๆไปแล้วจะมีความสำเร็จสูงเลยเพราะไพ่บอกเงินลอยมาแล้วนะอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะว่าคุณจะจัดการยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ วางแผนการใช้เงิน
ใช่งั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะโอ้โหรู้สึกว่าอะไรจะบันเทิงขนาดนี้ <laughs> โอ้ฉันต้องซีกับเขามาสองเรื่องรู้สึกว่าเขาจะทำไหมเขาจะอะไรไหมน้ำเสียงอะไรออกเลยใช่ไหม
<laughs> อา เออ
แต่เรื่องนี้เนี่ยโอ้
ออกนอกหน้าเป็นพิเศษ
ยฉันจะไม่ต้องซีกับเขาเลย คุณเป็นแบบนี้เลยค่ะ The Sun ค่ะ
เออๆ
โอ้ยทิ้งมันก่อนได้ไหม นะแล้ว
เรื่องอื่นไม่แน่ใจแต่เรื่องนี้แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจที่สุดอีกใบหนึ่งเลยค่ะคุณเนี่ยใครโสดนะ คู่สร้างคู่สมJudgment ค่ะ
เออเออ
Judgment เนี่ยนะในบริบทของความรักเนี่ยเมื่อมาประกบกับไพ่เดอะเนี่ยนะให้คุณรู้ไว้เลยว่าความสำเร็จในเรื่องคู่โอ้โหพูดแล้วขนลุก ใครก็แล้วแต่ที่โสดในเวลานี้เนี่ยนะคุณเปิดประตูรอได้เลย
อืม
<laughs> คุณเปิดหัวใจเลยคุณต้องเปิดใจเลย
เบื้องบนส่งมาให้ละ
คู่สร้างคู่สมเพราะว่าเดอะสองใบเลยจังหวะในเวลานี้
อืม
The Sun คือความสมหวัง
ค่ะ
Judgment ก็เห็นไหมว่าไม่ใช่ว่ามีรูปโรงพยาบาลแล้วคุณจะต้องไปหาเขาเรียกว่าคู่ในโรงพยาบาลไม่ใช่แต่หมายความว่าในสิ่งอดีต
อ่า
คู่สร้างคู่สมบุพเพสันนิวาสก็ได้หรือในอดีตการหรือคนเก่าหรือใครก็แล้วแต่ที่มาในลักษณะที่ดีงามเพราะมาประกบกับ
อืม ค่ะ
The Sun เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยพิมพ์บอกได้เลยนะว่าคุณเปิดใจได้เลยว่าตอนนี้มีใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคุ้นเคยกับคุ้นชินเหมือนแบบแค่มองแวบแรกหรือคุยประโยคแรกคุณรู้สึกเหมือนทำไมฉันรู้จักกับเขามานานจัง
อืม รู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษ
บุพเพอาละวาดแล้วงานนี้คนโสดมีลุ้นมากเลยนะอันนี้พิมพ์บอกเลยสำหรับคนมีคู่ในเวลานี้พิมพ์บอกเลยว่าก็ happy ending อ่ะโอ้ก็เหมือนกับในลักษณะที่ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วตอนนี้เรากับคู่เนี่ยไปกันได้ยาวๆแล้วแต่คุณกับคู่ก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันในเวลานี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคู่
อืม judgment ก็เหมือนเป็นแบบข้อสรุปละ
อ๋อ
อะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่ตอนนี้รู้แล้วใช่หรือไม่ใช่ สิ่งดีๆมาแล้วเออ
ฉันอิจฉาคนโสดเอางี้ดีกว่า
<laughs> อิจฉาฉันละสิ
นะ แน่นอนแหละฉันจะบอกเลยว่า
รออยู่รออยู่เมื่อไหร่จะมี
บุพเพอาละวาดแน่นอนนะงั้น
เมื่อไหร่จะมีสิ่งดี
ใช่งั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ๆบทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่มาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็นราชินีเหรียญค่ะอ๋อนะมีความยิ่งใหญ่เรื่องการเงินในเดือนหน้าแต่สืบเนื่องมาจากเดือนนี้คุณต้องมีการจัดการเรื่องการวางแผนดีๆปีนี้พฤษภจะได้ในเรื่องทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยนะ
เออเออ ค่ะ
มาอีกใบเลยค่ะ10ไม้เท้าค่ะหมายถึงการงานที่มารุมมาตุ้มเยอะมากเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปอย่างที่บอกว่าจัดลำดับขั้นตอนให้ได้หลังจากนี้การงานของคุณเองเป็นเกษตรด้วยดาวพระราหูเป็นเกษตรในเรือนการงานงานทำทั้งกลางวันและกลางคืนมีเวลาพักผ่อนน้อย
โอเคค่ะ อืม
ต้องดูแลสุขภาพด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้พยายามเดินไปข้างหน้าทุกคนต้องเติบโตอันนี้ย้ำนะทุกคนต้องเติบโตใครที่อยู่กับที่และรู้สึกว่าโตไม่ได้รู้สึกอึดอัดแปลว่าฉันอ้วน
อืม
<laughs> หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณต้องขยับขยายออกมาสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ว
พูดง่ายๆว่าช่วงนี้คุณจะได้ข้อสรุป
อ๋อ
ว่าอันไหนจะทำให้คุณมีความสุขหรือทำให้คุณเติบโตคุณจะสามารถรู้แล้วก็กระจ่างแจ้งจากภายใน
ใช่แล้วค่ะ มาถึงช่วงนี้แล้วค่ะลิต้า Exclusive
วันนี้ริต้าจะมาแบ่งปันจะมาแชร์
อ่ะ
เรื่องสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาเลยในชีวิตของคนไทยเรา
อืม
คือเรื่องแผ่นดินไหว
อ่า
วันที่เกิดแผ่นดินไหว
อ่ะ
วันที่ 28 มีนาคมคุณอยากรู้ไหมว่าบนท้องฟ้า
อ๋อ
ดวงดาวเป็นแบบไหนกำลังทำมุมอะไรกันอยู่
อืม
ตอนที่วันที่เกิดแผ่นดินไหว ริต้าก็มาดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น บน การเดินทางของดวงดาวในแต่ละดวงในแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ
หลังจากที่เปิดดูปุ๊บเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูด้วยนะคะคือวันที่ 28 มีนาคมเวลา 15:19 น. 32 วินาทีถ้าเกิดในกรุงเทพก็จะบอกว่าประมาณ 3:20 คือช่วงเวลานี้เกิดอะไรขึ้นลิต้าบอกได้เลยว่าช่วงนั้นเป็นเวลาที่พระจันทร์ค่ะพระจันทร์โคจรมาที่
อ่า
22 องศา
อืม
ดาวอังคารโคจรอยู่ตรง 22 องศา
อืม
แล้วก็ดาวทั้งหลายจะมีดาวแล้วก็จุดของดวงดาวอยู่ 8 ดวงอยู่ในที่เดียวกันริต้าเรียกว่า stellium เมื่อไหร่ก็ตามที่มีดวงดาวไปกระจุกอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
แปลว่าตรงนั้นเนี่ยจะแบบจะอิทธิพลจะแรงมาก
จะต้องมีอะไรแน่นอนอ่ะเออ
เป็นเรื่อ งของเรื่องอะไรก็แล้วแต่หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะเป็นแบบไหนในเรือนไหนก็คือเรื่องนั้นจะรุนแรงมากๆถ้าทุกคนจำได้ริต้าเคยบอกว่าเรือนของราศีมีนเรือนของราศีมีนแปลว่าเป็นเรือนที่12เป็นเรือนที่แปลว่าจุดจบ
โอ้ อืม อ่ะ
ก็คือเป็นการ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่
อืม
แล้วขณะนั้นเวลานั้นเนี่ยดาวต่างๆดาวที่โคจรช้าอย่างดาวเสาร์
อืม
ดาวที่โคจรช้ามากๆอย่างดาวเนปจูน
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่กันหมดเลย
อยู่ด้วยกันหมดเลยคือทั้งรวมทั้งดาวด้วยรวมทั้งจุดที่สำคัญต่างๆกระจุกรวมกันอยู่ประมาณ8ดวง
โอ้ เต็มบ้านเลยเนาะ <laughs> อา
8 point 8 point ตรงนั้นให้ทุกคนดูดีๆนะคะคือเหมือนกับว่าดาวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนั้นเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องแบบไหนเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ในตำแหน่งไว้ก่อน
อ่า
แล้วจะมีการเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเมื่อมีดาวเล็ก
อืม
มาเหมือนจุดประทัด
กระทบอ่า
มา trigger
อืม
ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของมีนอยู่แล้วมีนที่แปลว่าจุดจบลิต้าจะบอก keyword ของดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็จะแปลว่าแผ่นดินด้วย
อืม
แปลว่าโครงสร้างด้วย
อ่า
แปลว่า structure ใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆแปลว่าเวลาแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความแข็งแรง
อืม อ
ไปือยู่ในเรือนของราศีเนปจูนที่แปลว่า
ม
เนปจูนแปลว่าน้ำแปลว่าความไม่มี no boundaries ก็คือว่า ความไม่มีขอบเขต
อืม
เหมือนกับน้ำเขาก็จะไหลไปได้เรื่อยๆเรื่อย
อ่า
แล้วเนปจูนก็จะแปลว่าการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยการบริจาคการละทิ้งการเสียสละ
อืม อืม
ความศรัทธาสิ่งที่อยู่ภายในที่มองไม่เห็นด้วย
อืม
แล้วเสร็จแล้ว ดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
แต่ดาวอังคารอยู่ในเรือนที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน
อ๋อ
ดาวอังคารเขาไม่ได้อยู่ในเรือนที่เขาเข้มแข็ง
ค่ะ
เขาอยู่ในเรือนที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนก็เท่ากับว่าเรือนที่เขาอยู่คือดาวจันทร์เป็นใหญ่เหมือนกัน
อืม อืม
เป็นใหญ่ในการเหมือนกับว่ามา trigger แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในเรือนของเนปจูนที่ริต้าบอกว่าเป็นธาตุน้ำที่แปลว่าจุดจบ เนี่ยเขาอยู่ในเรือนบ้านของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนปจูนเนี่ยกว่าจะกลับมาอยู่บ้านตัวเองใช้เวลา165ปี
อืม
แล้วอยู่องศาสุดท้ายแล้ว เตรียมย้ายองศาไปราศีเมษแล้ว
เตรียมไปแล้ว
เตรียมไปแล้วอยู่แบบ จวนเจียนแล้วเตรียมแบบว่าไปละ
อา
พลีชีพละ อยู่ที่
อืม
29.55 กว่าๆคือองศาเนี่ยมันมีแค่30สูงสุดคือ 29.59แล้วริต้าเคยบอกว่า29องศากับ0องศาแปลว่า
อืม
จุด crisis แปลว่า analytic degree แปลว่าองศาที่สำคัญมีอิทธิพลมากเรือนนี้มีความสำคัญมากเพราะดาวเจ้าเรือนอยู่บ้านตัวเองทรงอิทธิพลมาก แล้วดาวจันทร์ ในภาพจะเห็นดาวจันทร์ โคจรมาที่องศาที่เท่าไหร่ องศาที่
อืม
22พอดีเป๊ะเข้ามารวมอยู่ในดาวเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วทำมุมกับดาวอังคารที่อยู่องศาที่22 เช่นเดียวกันืที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ทรงพลังมากตอนนี้เท่ากับดาวจันทร์ไปทริกเกอร์ไปจุดประทัดในเรือนต่างๆที่ดาวรุมกระจุกอยู่ตรงนั้นื
อ ม อา อ ม
ที่ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าการต้องจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่ในมุมทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นการจบเพื่อที่แบบจะ
อืม
สูญสลายซะอย่างเดียวจะเป็นการจบโครงสร้างบางสิ่งจบโครงสร้างบางอย่างที่มันไม่แข็งแรง
อืม
มันเหมือนการ ล้างไพ่ใหม่เหมือนการทำความสะอาดใหม่อะไรที่มันสกปรกอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่แข็งแรงไม่พอที่ดาวเสาร์เขาเห็นว่ามันแข็งแรงไม่พอเนี่ยมันจะมีการจบเพื่อพังทลายแล้วหลังจากพังทลายแล้วจะได้รับการเยียวยาจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการบูรณาการใหม่ให้มันเข้มแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดไปนานๆทุกคนจะเห็นจะมีไครอนอยู่ที่นั่นด้วยไครอนจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เกี่ยวกับการเยียวยาแปลว่าการ
อ้อ อืม อืม อืม
healing แปลว่าการเยียวยาแปลว่าการเจ็บป่วยเพื่อได้รับการรักษาคือทุกอย่างณเวลาเดียวกันมาจุดประทัดณเวลานี้
อืมๆ
คือถ้ามันจะต้องถูกที่ถูกเวลาแล้วจะต้องมีการทำมุมกันด้วยมันถึงเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีดาวทั้งหลายมาทำมุมกันในเรือนตรงนี้มันก็จะยังไม่เกิดขึ้น
อา
แล้วทำไมเกิดที่มันเดเลย์ ลิต้าบอกให้เลยก็ได้ค่ะว่า พิกัดองศาที่มันดาเลย์คือ 22 องศา มันไม่ได้บังเอิญทุกอย่างนี่คือมันจะต้องเหมือนกับว่าต้องอยู่ในพลังงานเดียวกัน vibration เดียวกัน
อืม
มีการทำมุมกันแบบเป๊ะๆทุกท่านสังเกตไหมว่าในประเทศไทย จังหวัดอื่น ไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงหรือว่าไม่ได้เกิดเหตุอะไรที่มันเสียหายมากเท่ากรุงเทพ
อืม
เพราะแบบนี้ค่ะ ในขณะนั้นเวลานั้นพระอาทิตย์อยู่ในเรือนองศาที่ 7 องศา พระจันทร์อยู่ในเรือนองศาที่ 22 องศาราศีมีน Sun Moon Mid Point หรือว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์จุดกึ่งกลางของพระอาทิตย์กับพระจันทร์อยู่พิกัดองศาของกรุงเทพ
อืม
จำไว้เลยว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ถ้าในทางเรื่องศาสตร์อ่านดวงดาวเขาเรียกว่าจะมีเขาเรียกว่ามี Big Three 3พลังงานผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนควรจะต้องรู้ว่าในดวงของเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดที่คุณควรจะต้องรู้ว่า Big Three ของคุณคืออะไร คือพระอาทิตย์ พระจันทร์แล้วก็ลัคนา
อืม
แล้ว Sun Moon เขามาทำมุมตรงกลางพอดีเลย มันก็เลยมีการกระทบกระทั่งส่งอิทธิพลส่งมาถึงกรุงเทพมากกว่าที่อื่น
อืม
ทุกอย่างที่ริต้าพูดคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนพื้นฟ้า ส่งผลกระทบ reflect มาที่พื้นพสุธาเสมอค่ะ
อืม
เราเป็นมนุษย์อยู่บนโลกก็คือเราก็จะได้รับพลังงานจาก Universe จากดวงดาวจากท้องฟ้าเสมอ
ใช่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคุณอาจจะเคยได้ยินว่า as above so below ข้างบนเป็นยังไงส่งสะท้อน
เอาแปลด้วยเออ <laughs> อืมอืม
ข้างบนเป็นอย่างไร ก็สะท้อนลงมาถึงข้างล่างเช่นเดียวกัน
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดนี้จะบอกท่านว่าทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลย วันนี้จะมาบอกคุณเลยว่าริต้าจะเปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องให้คุณเข้าใจตัวเอง ในตัวตนคุณน่ะเข้าใจความหมายดวงดาวประจำตัวคุณน่ะคืออะไร
อืม
ความหมายคืออะไร
อืม
แล้วก็อยู่ตรงไหนมีความสำคัญอย่างไร ใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้นให้ได้มากที่สุด มีคนถามว่า ถ้าเขาไม่มีพื้นดวงเลย คือไม่รู้เลย
อืม
ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะเรียนได้ไหมริต้าบอกแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ริต้าจะสอนคือให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆ โดยที่แบบคำนวณไว้ให้แล้วว่า rulership ของคุณ ดาวที่เป็นอย่างบางคนเนี่ยดาวไปกระจุกอยู่ตรงเนี้ยเท่ากับว่าดวงของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลัคนาราศีละที่สำคัญเนี่ยมันจะมีจุดหลักๆ จุดเด่นเขาเรียกว่า ruler chart หรือว่าเจ้าดวงของเขาเนี่ยเป็นดาวอะไร
อืม
คือมันแล้วแต่ว่า แพทเทิร์นของแผ่นดวงของแต่ละคน คุณจะได้เข้าใจความหมายของดวงดาว เข้าใจความหมายของเรือนราศีเข้าใจความหมายของ ตำแหน่งเข้าใจความหมายของราศีต่างๆว่ามันมีประโยชน์กับเราอย่างไรคือแต่ละอย่างคือริต้าจะคำนวณไว้ให้คำนวณไว้ให้แล้วก็จะบอกคุณว่าแต่ละความหมายเพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆคือเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นที่ริต้าตั้งใจไว้ก็คือว่าคนที่เข้าเรียนคอร์สนี้ริต้าจะไม่ใช่แค่ให้คุณเข้าอกเข้าใจตัวคุณเองแต่ว่าริต้าจะเพิ่มขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับพรจากดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดคือจะไปเน้นตรงเกี่ยวกับเรื่องของดาวจันทร์ของคุณว่าดาวจันทร์มีกี่เฟส8เฟสแล้วของคุณอยู่ในเฟสไหนคุณจะต้องทำอย่างไรในการที่จะได้รับพรจากพฤหัสอย่างเต็มเปี่ยมคืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมให้
อืม อืม อืม
@ritastarconnect นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้อันนี้คือเป็นบางส่วนที่ริต้าพูดคือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มันจะมีประโยชน์กับคุณให้คุณได้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณรู้ได้มากขึ้นแล้วริต้าขออนุญาตนิดนึงริต้าจะไม่สอนทุกคน
อืม
เอางี้จะไม่สอนทุกคน จะเหมือนกับว่าให้คุณส่งรายละเอียดของคุณเข้ามาก่อนแล้วริต้าจะคำนวณให้ว่าใครจะได้รับประโยชน์มากที่สุดแล้วค่อยเข้ามาเรียนด้วยกันค่ะไม่อยากให้คุณเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ไม่อยากจะให้คุณเห็นมันไม่มีค่าไม่อยากจะให้คุณ มา เหมือนกับว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วแล้วฉันจะได้คุ้มประโยชน์ไหมริต้าอยากให้คุณได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วให้คุณรู้ซึ้งถึงคุณค่าของสิ่งที่ริต้าส่งมอบให้ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายมาต้องคุ้มค่าและใช้ประโยชน์ได้จริงๆถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ในลัคนาราศีหรือว่า ในดาวใหญ่ๆที่จะมาส่งผลกับคุณในปีนี้และปีหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้ส่งผลหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมายก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ริต้าขอเฉพาะคนที่จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆก่อน อะไรแบบนี้
ค่ะ
นะคะ ก็ @ritastarconnect นะคะถ้าใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
Subscribe ในสถานีโหราศาสตร์นี้ยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ